เอ๊ ตรวจโปรแกรมอะไรดีนะ คุณผู้ชมคะช่วง Rama Story ในวันนี้นะคะแอร์อยู่ที่ศูนย์ตรวจสุขภาพโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะแต่ว่าโปรแกรมเยอะมากๆเลยนะคะไม่รู้ว่าจะเลือกโปรแกรมไหนดีเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราไปถามผู้เชี่ยวชาญกันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ธเนศค่ะแอร์จาก Rama Variety นะคะวันนี้มาขอคำแนะนำจากอาจารย์นิดนึงนะคะพอดีว่าแอร์เห็นว่าในโปรแกรมของโรงพยาบาลรามาเนี่ยโอ้โหมีโปรแกรมตรวจสุขภาพเยอะมาก
ครับ
แต่หนูไม่รู้ว่าหนูควรตรวจโปรแกรมไหนอะค่ะอาจารย์อันดับแรกหนูอยากรู้ว่าการตรวจสุขภาพมันจำเป็นขนาดไหนคะ
จำเป็นไหมผมว่าจำเป็นนะครับก็คือว่ามันเป็นแนวทางใหม่ในการ หมายถึงรักษานะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะรอให้ผู้ป่วยป่วยแล้วก็มารักษา แล้วพอเราพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยเวลาที่ป่วยแล้วเนี่ยมันมีความเสื่อมของอวัยวะความเสื่อมของร่างกายมันไม่สามารถจะรักษาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางในการดูแลใหม่ก็คือว่ามันต้องมีการดูแลป้องกันไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องค้นว่ามีเรื่องของโรคอะไรที่เราสามารถป้องกันได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดูว่าจะต้องป้องกันยังไง มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพเพื่อจะป้องกันไม่ให้เกิดโรคโดยเฉพาะโรคเรื้อรังในอนาคต
อืม
เช่นเบาหวานนะครับไขมันในเลือดผิดปกติ แล้วก็ความดันโลหิตสูง พวกนี้เราสามารถดูแล้วเรารู้ก่อน แล้วเราสามารถจะป้องกันได้นะครับ
อืมค่ะปกติเราควรจะตรวจสุขภาพกันทุกคนเลยไหมคะอาจารย์ทุกเพศทุกวัยเลยไหมคะ
แนะนำครับ อันที่จริงแล้วเนี่ยเราถูกตรวจสุขภาพมาตั้งแต่เราเกิดเลยนะครับ
อืม
ตั้งแต่ในเด็กแรกเกิดมานะครับ ก็จะมีการเจาะเลือดเพื่อดูภาวะไทรอยด์ฮอร์โมน เพื่อดูความเข้มข้นของเลือด ตอนที่เขา1เดือน2เดือน4เดือน6เดือน ก็จะต้องมาเจอคุณหมอประจำตัวของเขา เพื่อจะมาฉีดวัคซีน แล้วคุณหมอก็ต้องตรวจร่างกายต้องซักประวัติว่าการเลี้ยงดูเป็นยังไงบ้าง การทานอาหารเป็นยังไงบ้าง เราถูกตรวจมาตลอดเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ก็จะมีช่วงที่หายไปก็คือตอนที่เราเป็นวัยรุ่นกับเป็นผู้ใหญ่ตอนต้น ในตามหลักการการแพทย์ปัจจุบันเนี่ยเราอยากจะให้ป้องกันก่อน อะไรที่เรารู้ได้เราป้องกันได้ เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตั้งแต่เราเป็นวัยผู้ใหญ่ตอนต้น เราก็สามารถป้องกันไม่ให้เกิดตอนที่เราอายุมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะโรคเรื้อรังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาเจาะดูน้ำตาลในเลือด
ค่ะ
ไขมันในเลือด มาวัดความดันโลหิตนะครับ แล้วก็มาตรวจสุขภาพโดยแพทย์ให้คำแนะนำในการปรับเปลี่ยนสุขภาพ อันนี้เราสามารถป้องกันได้หมดเลย
อืม
เราสามารถตรวจได้ตั้งแต่ที่เราอายุน้อยๆนะครับคำแนะนำขึ้นอยู่กับคำแนะนำในแนวทางแต่ละที่
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเห็นตรงกันว่าก็เริ่มต้นประมาณอายุสัก 20 นั่นแหละนะครับอย่างน้อยก็จะมาดูเรื่องของไขมันในเลือดนะครับมาดูเรื่องของน้ำตาลในเลือดแต่ว่า
อืม
จริงๆมันมีรายละเอียดที่แตกต่างไปนะครับ
ค่ะ
บางคำแนะนำก็บอกว่าน้ำตาลอาจจะดูตอนอายุ 35 ก็ได้
ค่ะ
นะครับหรือว่าตรวจร่างกายเนี่ยอาจจะแนะนำตอน 35 ก็ได้
ค่ะ
ผมว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละคำแนะนำนะครับแต่ถ้าอยากจะให้แนะนำจริงๆพอเราเริ่มมีอายุ
ค่ะ
เท่าไหร่ก็คือเราขึ้นอยู่ในวัยผู้ใหญ่ตอนต้น
ค่ะ
ก็อยากจะให้มาตรวจเรื่องของน้ำตาลไขมันนะครับมาวัดความดันโลหิตดูซิว่ามันปกติหรือเปล่าแล้วมาพบแพทย์ให้คำแนะนำด้านสุขภาพครับ
ค่ะ อาจารย์หลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะบางทีเนี่ยเห็นโปรแกรมใหญ่ๆเราจำเป็นจะต้องแบบ check up ร่างกายแบบชุดใหญ่ จำเป็นบ่อยขนาดไหนหรือว่าจริงๆเราสามารถเลือกเป็นแพ็กเกจเล็กลงมาได้คะ
เอาให้ครบใช่ไหมฮะเอาให้ครบเอาให้แบบทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ขอดูหมดทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยนะครับจริงๆขึ้นอยู่กับอายุนะครับผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในโปรแกรมสุขภาพของ ศูนย์ตรวจสุขภาพรามาธิบดีของเรานะครับก็จะแบ่งเป็นตามอายุนะครับถ้าเกิดคุณอายุน้อยนะครับคุณก็ตรวจที่เท่าที่จำเป็นเพราะว่าคนอายุน้อยอ่ะส่วนใหญ่จะปกติถ้าเริ่มมีอายุมากขึ้นก็จะเพิ่มในบางตัวนะครับพอเริ่มมีอายุมากอันนี้อาจจะต้องตรวจหลายหลายอย่างหลายชนิดนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าพอคุณมีอายุเนี่ยคุณจะมีความเสื่อมของร่างกายคุณจะเกิดภาวะหรือโรคบางโรคขึ้น
ค่ะ
เราก็ต้องพยายามค้นหาในตามแต่ละอายุนะครับถามว่าถ้าเกิดคุณแอร์อายุประมาณนี้แหละอยากจะได้บอกว่าตรวจทุกอย่างได้ไหม
ค่ะ
หมอต้องตอบว่าได้แต่ว่ามันสิ้นเปลือง
อื
นะครับ
ม
มันเป็นค่าใช้จ่ายที่
อาจจะยังไม่จำเป็นใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ยังไม่จำเป็นถ้าจะมันจะเกิดขึ้นมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เพื่อซื้อความสบายใจอ่ะ
ค่ะ
มันเป็นการสิ้นเปลืองอะครับจริงๆเราสามารถตรวจอายุโดยที่จำเป็นอันไหนจำเป็นต้องตรวจก็ตรวจอันไหนไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันขึ้นอยู่กับอายุมากกว่าที่จะบอกว่าจะต้องเอาให้ครบให้คุ้มเพราะในแต่ละอายุมันมีสิ่งที่ต้องตรวจแตกต่างกันไปนะครับ
ค่ะ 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 โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยการตรวจสุขภาพก็จะถูกแบ่งออกเป็นตามอายุถูกไหมคะคุณหมอคะว่าอย่างเราเนี่ยเพศหญิงเพศชายควรตรวจอะไรบ้าง
ครับ ครับ
แต่สำหรับบางคนที่เขาบอกว่าเขามีงบอยู่จำกัดแต่อยากตรวจสุขภาพเพื่อเหมือนเช็คระยะเหมือนรถนะคะคุณหมอที่มาเช็คระยะตลอดเวลา
อือฮึ ครับครับ
มันมีแพ็กเกจที่แบบราคาย่อมเยาลงมาแต่ว่าพอรู้เบื้องต้นได้ไหมคะคุณหมอ
ผมว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าตรวจสุขภาพตามอายุถ้าเกิดอายุไม่เยอะนะฮะ
ค่ะ
ราคาไม่สูงนะฮะถ้าเกิดว่าคุณอายุน้อยอ่ะคุณก็อ่ะยังไงก็ต้องมาคุยกับคุณหมอละ
ค่ะ
แล้วก็มาซักประวัติความเสี่ยงนะครับแล้วก็มาตรวจร่างกายโดยคุณหมอนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของเจาะน้ำตาลไขมันนะครับบางทีก็จะเพิ่มเรื่องของการทำงานของไตเข้าไปนะครับ
ค่ะ
บางที่ก็จะมีเรื่องของเอ็กซเรย์ปอดด้วยหรือเอ็กซเรย์ทรวงอกเข้าไปนะครับก็คือถ้าขนาดนี้ราคาก็จะไม่สูงก็อยู่ประมาณสัก
อืม อ่า
1,000 ถึง 2,000 ขึ้นอยู่กับสถานพยาบาลนะครับขึ้นอยู่กับเรื่องของค่าตรวจแล้วก็แต่ละโรงพยาบาลนะครับ
อืม ค่ะ
ปกติคนไทยเราจะมีบัตรประกันสุขภาพถ้วนหน้านะครับหรือว่าที่เราเรียกว่าบัตรทองนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถไปตรวจกับคุณหมอแต่ว่าอาจจะไม่ได้บอกว่าผมมาตรวจสุขภาพนะถ้าอย่างนั้นเนี่ยในปัจจุบันยังไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้
อืม
แต่ถ้าเกิดเรามีอาการอะไรนะฮะมีการสงสัยว่าเรามีอาการอะไรจะต้องทำยังไงอย่างเงี้ยคุณหมอเขาก็จะต้องคัดกรองให้เราอยู่แล้วว่ามันมีการเรื่องของเจาะเลือดถ้าเรามีประวัติในครอบครัวเราเนี่ยเป็นโรคเบาหวานก็ต้องเจาะดูเรื่องของน้ำตาลนะครับมีตรวจร่างกายโดยคุณหมอมีวัดความดัน
อืม ค่ะ
แล้วก็ดูเรื่องของไขมันซึ่งแค่นี้ก็เพียงพอแล้วล่ะนะครับ
อืม ค่ะ คุณหมอตอนนี้เนี่ยด้วยสถานการณ์โควิดแบบนี้เนี่ยค่ะจริงๆโรงพยาบาลยังมีการรับตรวจสุขภาพประจำปีอยู่ไหมคะคุณหมอ
ครับ มีครับผมเชื่อว่าทุกโรงพยาบาลมีแต่ว่าจะต้องมีการคัดกรองแบบว่าอย่างหมายถึงว่าคัดกรองมากขึ้นในการที่จะป้องกันในเรื่องของบางคนที่มีเชื้อนะครับแล้วอยากจะมาตรวจในเรื่องของการติดเชื้อโควิดบางทีแบบว่าจะพลัดจะผลูมาตรงศูนย์ตรวจสุขภาพเนี่ยครับ
อา ค่ะ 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 ค่ะ
คือเราต้องป้องกันความเสี่ยงให้กับผู้ป่วยท่านอื่นด้วยตรงนี้เป็นศูนย์ตรวจสุขภาพที่สำหรับคนที่แบบยังไม่ได้เป็นโรคเพื่อจะมาคัดกรองโรคเพราะฉะนั้นมันต้องมีการแยกแบ่งโซนแบ่งหมายถึงว่าไม่อยากจะให้ปะปนกันไม่งั้นเดี๋ยวก็จะติดกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือยังรับอยู่ผมว่าเชื่อว่าทุกโรงพยาบาลยังรับอยู่แต่ว่าจะต้องมีการคัดกรองแบบว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
มากขึ้นนะครับ
ได้เลยค่ะคุณหมอค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยแอร์ว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมหลายๆคนกำลังสนใจในเรื่องของการมาตรวจสุขภาพเพราะว่าหลายๆคนก็กังวลเหมือนกันว่ากำลังจะเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด
ครับ
-19 กลัวว่าตัวเองเนี่ยนะจะมีอาการหรือว่ามีโรคประจำตัวโดยที่ไม่รู้ตัวก็เลยอยากมาตรวจก่อน
ครับ ผมเจ
<laughs>
อเยอะมากขึ้นในช่วงนี้เนื่องจากว่าข่าวเรื่องของผลข้างเคียงของวัคซีนที่เกิดขึ้นซึ่งจริงๆผมก็เชื่อว่ามีน้อยแหละแต่พอเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยคนก็กังวลหลายคนก็จะพยายามจะมาตรวจว่าตัวเองมีโรคประจำตัวอะไรไหมแต่ผมว่ากลับมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนเราได้ใส่ใจสุขภาพจากคนที่ไม่เคยตรวจมาก่อนเลยแล้วก็มาตรวจเนี่ยคือเขาได้ใส่ใจสุขภาพจะได้รู้ว่าอ๋อเกิดอะไรขึ้นหลายคนก็มาตรวจเจอเรื่องของความดันโลหิตสูงก็จะได้รักษาโรคความดันโลหิตสูงหลายคนมาตรวจจริงๆแล้วน้ำตาลสูงเป็นเบาหวานอยู่แต่ไม่ได้มีอาการ
ค่ะ อืม อื มค่ะ
หลายคนมาตรวจโอ้โหไขมันคอเลสเตอรอล300กว่าอย่างเงี้ยเราก็เจอฮะ
ค่ะ
เป็นภาวะที่เราสามารถป้องกันได้แล้วเราอยากจะให้จริงๆอยากรณรงค์อะฮะมันไม่จำเป็นจะต้องมาตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลที่เขามีโปรแกรมตรวจสุขภาพคุณสามารถไปใช้สิทธิ์ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านของคุณนะครับที่คุณมีบัตรประกันสุขภาพถ้วนหน้าหรือบัตรทองแต่คุณไปบอกว่าคุณอยากจะคัดกรองเนี่ยครับโรคนี้ที่สามารถป้องกันได้อยากจะตรวจอยากจะปรึกษาคุณหมอคุณก็สามารถทำได้นะครับคือไอ้นั้นถ้าอย่างนั้นไม่ต้องเสียเงินเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
ใช้สิทธิ์ที่คุณมีอยู่
อาจารย์ค่ะแล้วถ้าสมมติแอนเนี่ยเลือกโปรแกรมได้แล้วพร้อมที่จะมาตรวจแล้วจะต้องมีวิธีการดูแลตัวเองหรือเตรียมตัวอะไรบ้างไหมคะ
ใช้ชีวิตให้ปกติเลยครับ
อื
คือสิ่งสำคัญคือเราต้องใช้ชีวิตให้ปกติเหมือนที่เราเป็นอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับสิ่งที่เราอยากจะตรวจเราอยากจะตรวจดูเรื่องของระดับไอสารเคมีในเลือดเช่นน้ำตาลไขมันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเหมือนปกติสิฮะบางคนโหก่อนจะไปตรวจสุขภาพไปอดอาหารไปคุมอาหารประมาณสัก1อาทิตย์อย่างเงี้ยมันก็ไม่รู้ความเป็นจริงของตัวเราเพราะฉะนั้นหมอแนะนำว่าปกติเราก็ต้องทำตัวให้เหมือนปกตินะครับใช้ชีวิตยังไงก็ใช้อย่างนั้นนะครับ
ม ค่ะ <laughs> ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็วันที่มาตรวจสุขภาพเนี่ยก็ แล้วแต่โปรแกรมนะครับว่าบางที่ก็อาจจะให้เรื่องของงดน้ำงดอาหารหลังจากเที่ยงคืนตื่นเช้ามาอาจยังจิบน้ำได้อยู่บ้างนะครับแล้วก็มาเจาะเลือดนะครับแล้วก็มาตรวจต่างๆนะครับบางที่ก็บอกว่าอาจจะไม่ต้องงดน้ำก็ได้ถ้าเกิดว่าจะเจาะเรื่องของน้ำตาลสะสมเจาะดูเรื่องของไขมันเป็นบางตัวนะครับขึ้นอยู่กับสถานที่ที่เราไปเราอาจจะโทรไปสอบถามเขาก่อนว่าเราจะต้องปฏิบัติตัวยังไงแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเหมือนกันนะครับว่าจะให้งดน้ำงดอาหารหลังจากเที่ยงคืนนะครับแล้วตื่นมาตอนเช้าก็จะจิบน้ำได้บ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้มันมีหลายที่ที่สามารถตรวจสุขภาพช่วงบ่ายได้นะครับมีวิธีการดูเรื่องของน้ำตาลสะสมดูเรื่องของไขมันบางตัวนะครับ
ค่ะ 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 อื ม ค่ะ อืม ค่ะ ได้เลยค่ะคุณหมอคะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ธเนศมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าเดี๋ยวแอนเลือกแล้วเดี๋ยวมาตรวจกับอาจารย์เลยดีกว่า
ครับ ได้ครับได้ครับ
<laughs> ได้ค่ะขอบคุณอาจารย์ธเนศมากๆนะคะเอาละค่ะและสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่สนใจอยากจะตรวจสุขภาพเนี่ยนะคะก็สามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการ
ครับ
Rama Variety แล้วนะคะแอนและอาจารย์ธเนศต้องขอลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเรานะคะได้ในทุกๆช่องทางรวมไปถึงดูย้อนหลังได้ใน YouTube ช่อง Rama Channel ได้เลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ